เคสนี้นะคะทำโดยศัลยแพทย์เฉพาะทางคุณหมอฉัตรพลนะคะ เคสนี้เราได้ใช้เป็นเทคนิคอะไรบ้างและอยากให้ได้ยังไงบ้างคะ
ก็คนนี้จริงๆเป็นคนที่มีหน้าอกอยู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเนื้อนมที่ค่อนข้างเยอะเลย นะฮะก็แต่ว่าคนไข้เนี่ยมีความต้องการอยากให้ทรงที่ได้มันชัดเจนแล้วก็ใหญ่มากๆ เขาชอบขนาดที่ใหญ่ ก็หมอประเมินเนื้อดูแล้วก็มีความหนาความยืดหยุ่นพอใช้ได้ ก็ใส่สามารถเสริมหน้าอกได้นะครับ ก็วัดขนาดแล้วบวกกับความต้องการคนไข้เนี่ยอยากอยากได้ทรงเด่นมากๆ ก็ก็เลือกขนาด สี่ร้อย ซีซีนะฮะ เป็นซิลิโคน mentor แล้วก็มีเนื้อที่หนาอยู่แล้ว เพราะงั้นหมอก็ใช้วิธีวางซิลิโคนไว้ใต้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อ หรือว่า subfascial นะครับ ก็จะได้ทรงที่ยิ่งชัดเจน เนินหน้าอกร่องหน้าอกตรงนี้จะจะชัดมาก ถ้าเป็นเทคนิค subfascial แล้วก็หน้าอกจะชิดมากนะฮะ เอ่อแล้วก็แผลอยู่ใต้ราวนมตรงนี้เพื่อล็อกตำแหน่งซิลิโคนไม่ให้ขยับนะครับ แล้วก็หมอทำเองทุกขั้นตอนนะฮะ เย็บแผลหมอก็เย็บเองนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังทำว่าเป็นยังไง
หลังทำทันทีค่ะของเคสนี้เสริมหน้าอก mentor ผิวทรายขนาด สี่ร้อย ซีซี ใหญ่สวยบิ๊กบึ้มดูมดูมกันขนาดนี้เลยนะคะ เคสนี้ต้องการความใหญ่ของหน้าอกนะคะ เน้นสวยเซ็กซี่ขยี้ใจมากๆเลยนะคะ ค่ะ คุณหมอได้ใช้เป็นเทคนิค subfascial ก็คืออยู่เหนือกล้ามเนื้อแต่อยู่ใต้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะ และก็บาดแผลของเราก็จะเป็นเทคนิคเปิดแผลด้วยเลเซอร์เลือดออกน้อยลดผังผืดนะคะและที่สำคัญนะคะ แผลของเราไม่ต้องตัดไหม เพราะคุณหมอของเราได้ใช้เป็นเทคนิค stitchless นะคะ ไม่ต้องใส่สาย drain ไม่ต้องกังวลว่าจะเจ็บเหมือนรถสิบล้อทับ ไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ พร้อมทั้งใช้เทคนิคการดมยาสลบในการผ่าตัด มีทีมแพทย์วิสัญญีและทีมพยาบาลดูแลครบทีมนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ผ่าตัดในห้องผ่าตัดที่ปลอดเชื้อถูกต้องตามกระทรวงสาธารณสุขทุกระเบียบนิ้วนะคะและเดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าหลังทำจะเป็นยังไง